ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ AUNXWORLD ครับ หลังจากได้ดูเรื่องโคตรเซียนโรงเรียนพนันครับ ผมว่ามันมีความดิบแปลกๆที่ชวนให้ผมได้หลงไหล ผมก็เลยอยากจะเอามาลองวิเคราะห์ดูว่าสิ่งไหนที่เราชอบและสิ่งไหนที่เราไม่ชอบจากเรื่องนี้ครับ ซึ่งแม้ผมจะดูไปเพียง ห้าหก ตอนในภาคแรกเท่านั้น แต่มันก็อดไม่ได้ที่จะทำคลิปบอกความรู้สึกหรือแสดงอะไรบางสิ่งบางอย่างต่อเรื่องนี้ครับ คือวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องโคตรเซียนโรงเรียนพนันใช่ป่ะแบบที่ผมเกริ่นไปก่อนหน้านี้ ก็คือส่วนตัวแล้วอะไอ้เรื่องเนี้ย มันไม่ใช่อนิเมะที่ผมจะดูตั้งแต่แรกเว้ยคือมันเหมือนเป็นความสงสัยมากกว่าว่าเรื่องพนันแล้วมันจะเล่าเรื่องยังไงเออมันคือความสงสัยอะไรประมาณนั้นเพราะว่าผมเห็นหน้าปกเหมือนมีผู้ผู้หญิงเยอะมีอะไรเยอะผมก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยสนุกหรือเปล่าวะก็เลยเอาไอ้ความสงสัยอะชูขึ้นมาเป็นเหตุผลในการจะดูเรื่องนี้เว้ยก็เลยลดไอ้ความรู้สึกว่าเราชอบหรือไม่ชอบเนี่ยลงไปก่อนแล้วเอาไอ้ความสงสัยมาเป็นช้อยในการหาเหตุผลในการดูเรื่องนี้แต่ผมดูไปแค่ประมาณ ห้าหก ตอนนะแต่ผมรู้สึกว่าผมชอบมากเลยเดี๋ยวลองไปวิเคราะห์กันดีกว่าคือเรื่องมันเริ่มต้นที่โรงเรียนเอกชนเฮียคาโอครับ ซึ่งเป็นโรงเรียนที่สืบทอดระบบการสอนที่เป็นเอกลักษณ์มากกว่าร้อยปีแล้วเขาก็จะไม่เน้นการสอนวิชาทั่วไปอย่างกีฬาหรือว่าท่องตำราที่มันรกสมอง โดยจะเน้นการสอนการอ่านคู่แข่งและก็ศาสตร์แห่งการเจรจากับผู้อื่นหรือที่เราเรียกกันว่าการเดิมพันซึ่งในโรงเรียนนี้มันก็จะมีการแบ่งชนชั้นตามธรรมเนียมที่ตกทอดกันมารุ่นต่อรุ่นครับธรรมเนียมการแบ่งชนชั้นมันจะมาจากการเดิมพันครับซึ่งถ้าใครแพ้ก็เหมือนจะโดนลดชั้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนกลายเป็นทาสผู้รับใช้ซึ่งผู้แพ้การเดิมพันในโรงเรียนแห่งนี้ก็แทบจะไม่เหลืออนาคตอะไรเลยครับและในขณะที่ผู้ชนะก็จะถูกชื่นชมขึ้นเรื่อยๆครับ มาเริ่มในประเด็นแรกครับ color ครับสีมันเกี่ยวยังไงกับเรื่องนี้ใช่ไหมครับคือครั้งแรกที่ผมเห็นสีแดงในชุดนักเรียนในเรื่องนี้มันก็ไม่ได้สวยว้าวอะไรมากมายครับแต่ว่าสีแดงของเสื้อเนี่ยเมื่อเข้าไปรวมกับฉากในตอนที่ตัวละครกำลังเริ่มเดิมพันแล้วก็เริ่มจิตนิดๆเนี่ยตรงนี้มันทำให้เรารู้สึกได้ว่าในภาพมันเหมือนมีความกดดันอะไรบางอย่างเว้ย มันทำให้เรารู้สึก อินไปกับสถานการณ์นั้นมันทำให้เรารู้สึกลุ่มหลงในเหตุการณ์นั้นเออประมาณนั้นนะและนี่ก็คือแฟกต์ของสีแดงครับสีแดงมันมีความหมายว่าความรักความหลงไหลความตื่นเต้นความโกรธความก้าวร้าวความอันตรายความแค้นนี่จึงเป็นสาเหตุที่สีแดงมีอิทธิพล ในฉากที่มันกดดันกดดันของเรื่องเรื่องนี้ครับด้วยที่เมนหลักของตัวละครเป็นชุดสีแดงอยู่แล้ว มันทำให้เรารู้สึกว่าทุกฉากที่ตัวละครเข้าปะทะกันมันจะมีความกดดันอยู่ตลอดเวลามันจะมีความเล่ห์เหลี่ยมกันอยู่ตลอดเวลาครับนี่จึงเป็นเหตุผลที่เขาใช้สีแดงแล้วมันก็กระแทกใจผมมากครับตอนที่ผมได้รับชมไอ้เรื่องเนี้ยถัดมาก็คงจะไม่พ้นเรื่อง character ตัวละครครับคือถ้าเอาเข้าจริงๆแล้ว character แต่ละตัวมันก็จะมีช่วงที่ผมรู้สึกว่าผมจะใช้คำว่าอะไรดีในช่วงนั้นอะ character ตัวละครมันจะกระหายในการเดิมพันหน้าตาตัวละครก็จะแบบดูชั่วร้ายดูเปลี่ยนไปเป็นอีกคนนึง ดูแล้วรู้สึกว่าเออสะใจดีว่ะประมาณแบบกำหมัดหรือบางคนที่แบบพ่ายแพ้ในการเดิมพันนั้นๆมันก็จะดิ่งสู่ความอับอายดิ่งสู่ความมืดมิดมันจะบวกไปกับการโดนบูลลี่ต่างๆนานาจากเพื่อนไว้จนแทบจะเรียกว่าช่วงต้นในเรื่องเนี่ยนะมันยังหาคนจริงใจในเรื่องความสัมพันธ์ของเพื่อนไม่ได้เลยด้วยซ้ำสักคนเดียวเช่นตัวอย่างนี้ครับนี่คือช่วงที่ตัวละครกำลังเสพติดการพนันแล้วก็อยากให้การเดิมพันนั้นดำเนินต่อไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆจนกว่าจะมีใครที่ดำดิ่งสู่ความพ่ายแพ้ได้มากที่สุดซึ่งตรงประเด็นนี้ครับเป็นการเน้นย้ำในเรื่องผู้แพ้การเดิมพันจะไม่เหลืออนาคตในขณะที่ผู้ชนะจะถูกชื่นชมซึ่งมันก็จะไปเชื่อมโยงกับการแบ่งชนชั้นครับในเรื่องนี้ เรื่องถัดมาครับวิธีการเดิมพันครับย้ำอีกครั้งหนึ่งครับว่าผมไม่ได้ดูเรื่องนี้เยอะตอนเท่าไหร่ครับเพียงแค่วิธีการเดิมพันที่เรียกว่าเขายังไม่ได้ใช้วิธียากเย็นอะไรเนี่ยแต่กลับดึงอารมณ์ให้เราอยู่กับการเดิมพันนั้นๆได้นานครับอย่างเช่นครับแค่การเปิดไพ่จับคู่เหมือนครับดูจากรูปแบบแล้วมันไม่ได้ยากเย็นอะไรเลยครับแต่เรื่องนี้ครับกลับใช้วิธีการจิตวิทยาใส่กันครับเหมือนตอนที่ยูเมโกะครับกำลังแกล้งเปิดไพ่ผิดครับเพื่อทำให้อีกฝ่ายหนึ่งได้ใจครับ
พยายามเขานะคะรุ่นพี่ อ๋อ
ไม่เข้าคู่
ซึ่งหลังจากพ่ายแพ้เกมนั้นแล้วยูเมโกะก็ขอร้องให้เล่นใหม่อีกครั้งหนึ่งครับและในครั้งที่สองครับก็กลับกลายเป็นผู้ชนะครับแถมเฉลยกลโกงของอีกฝ่ายได้ครับนี่เองครับที่ทำให้สภาพจิตใจของอีกฝ่ายหนึ่งดำดิ่งสู่ความกลัวครับแล้วก็กลายเป็นความรู้สึกเฟลในที่สุดครับมาในเรื่องสุดท้ายครับคือกลโกงครับณตอนนี้ที่ผมดูมาแม้มันจะยังไม่ได้มีกลโกงที่แบบว้าวจนผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันแก้ปัญหานี้ได้อย่างไรหรือว่ามันโกงได้ขนาดนี้เลยครับแต่เรื่องนี้ครับสิ่งที่ได้จากการโกงเลยมันคือการทำให้การเดิมพันนั้นสนุกมากยิ่งขึ้นครับตัวละครหลายๆครั้งรับรู้ได้ว่ากำลังโดนโกงอยู่แล้วครับแต่ตัวละครนั้นก็ยังอยากจะพยายามหาว่าอีกฝ่ายโกงเราแบบไหนกันนะและก็เล่นมันทั้งๆที่โกงอยู่แบบนั้นแหละเหมือนว่าถ้าใครโดนเฉลยกลโกงก่อนก็อาจจะเป็นผู้แพ้ครับ
ฉันเดิมพันห้าช่องช่องละหกชิป ฉันจะจบเกมรวดเดียว ไม่มีทางได้โกงฉันหรอก หมดเวลา
เหมือนตอนแรกที่ยูเมโกะกับแมรี่โกงกันครับมันคือรูปแบบการใช้คนนอกครับที่ไม่ใช่ผู้เข้าแข่งขันเนี่ยบอกหน้ากระดาษของอีกฝ่ายว่ามีสัญลักษณ์อะไรครับและสุดท้ายครับก็โดนจับได้อยู่ดีครับและกลายเป็นคนแพ้ไปในที่สุดครับนี่คือการมองแบบคร่าวๆครับไม่ได้ลึกซึ้งอะไรครับเพียงแค่อยากเสนอว่าบางเรื่องที่เราอาจจะดูแล้วไม่สนุกเนี่ยมันอาจจะมีอะไรซ่อนอยู่ในนั้นและมันทำให้ตัวผมเองเนี่ยอาจจะติดใจกับเรื่องนี้ครับจนอยากจะออกมาแชร์มาแลกเปลี่ยนความคิดหรือว่ามาเสนออะไรให้ได้ฟังกันครับและที่สำคัญเลยคือหากผมดูเรื่องนี้จบเนี่ยอาจจะมาพูดอีกครั้งหนึ่งครับว่าสุดท้ายแล้วมันยังจะโดนใจเราอยู่ไหมเนื้อเรื่องมันจะหลุดจากธีมเดิมๆของมันไหมแล้วเดี๋ยวเจอกันตอนที่ผมดูจบครับ